สวัสดีครับ
พี่บันอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่นี่ครับ
อ๋อผมขออนุญาตนะผมชื่อปองคุณนะครับวันนี้ผมเป็นนายแพทย์ก็
อ๋อเข้าใจแล้วเห็น
ผมเปิดคลินิกอยู่หน้าวิทย์ใช่ก็วันนี้อยากมาในนามพรรคประชาชนครับก็อยากจะข้อข้อโอกาสปีนี้ครับแล้วก็ข้อเสี่ยงปีด้วยที่บ้านมีกี่คน
มีไรครับ
พักกี่คนไหนสักห้าได้ไหมหรือว่าหมากว่านั้น
เรือ
เอาผมฝากต้องไว้นะวันนั้นนะ กับลองแลเราพิจารณาในนี่มีประวัติผม
ก็ทำ ไม่ไม่ตรงกัน มีเยอะแยะไอ้คนที่ว่าดีกว่าก็ทำไป น้อยกว่าอย่างเอามากกว่า แต่มันมีคนละลำเหมือนผมนี่
ครับ
ต้อง คอยอะไรนู้ลดราคาหมดผมต้องเอาราคาเต็ม
อันนู้นก็คือหมายถึงว่าเขาเขามีเขามีไล่ลำใช่ไหม
เขามีเขามีรายลำเขาลดราคาได้
มันมันไม่เท่าเทียมใช่ไหมความรู้สึกไม่แฟร์
ไม่เท่าเทียมเก็บห้าสิบบาทเก็บได้จอยทั้งวันวันนี้ถึงผมต้องเมาลำอ่ามันก็ลังมาเดียวเห็นไหม
ครับ
คนละสามร้อยบาทไปโกกระดาน
ครับ
แต่ถ้ามากับผมใช่ไหมพันสี่ร้อยบาทคือต้องเหมาลำ
ครับ
แต่โอกาสมันน้อยลงตอนนี้เราไปลดราคาอย่างนั้นแหละ
ไม่แต่ว่าสำคัญว่านั่นคือถ้านักท่องเที่ยวมากันเราไม่ต้องมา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 แย่งกันถูกไหม
เดี๋ยวนี้
ถ้านักท่องเที่ยวมา
มันก็ต้องแยงถ้าเกิดทำไม่เสมอบาทครับ
ก็แย่งอยู่ดี
ต้องได้มันเสมอบาท
เอาแต่เติ้ลมองว่าระบบมันยังไม่เสมอภาค
ระบบไม่บ้าน
คนคนควบคุมตรงนี้คือใครอบจอบจ
ก็ไม่มีใกล้ควบคุมเราควบคุมไม่ได้มันต่างคนต่างทำ
อืม
เราไม่มีหน่วยงานหน่วยงานของเราก็
แต่แต่ถ้ามีหน่วยงานมาจัดระบบตรงนี้น่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นครับ
ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีครับ
ได้ครับได้ครับเรื่องเรื่องนี้เป็นประเด็นหนึงครับก็ก็ขออนุญาต
มัน
เอ่อเราไปพิจารณาเราจะไปศึกษาว่าว่าจะทำบัญชีให้มันดีขึ้น
มัน
ครับ
คือการละเมิดบาปไม่มีก็จะว่า
ครับครับ
มันมีเรือไล่ลำมันก็ทำได้แล้วไปรับไปร้องไปรับไปร้องอย่างไรไปร้องคนก็ไปได้ใช่ไหมห้าสิบบาทห้าร้อยบาทถึงไปรับอาจารย์นุมาแล้วสิบคนแบบนี้ ถึงมันร่มไปเรือร้อยหนึ่งรอบร้อยแบบนี้ต้องกันเอาเมียไหนได้มันนะ
มันไม่คุ้มเลย ใช่
ถูกต้องครับพี่
ครับ
มันคือการถูกต้อง
แต่ว่างนี้ก็ลำบากนะเพราะว่าโบมาเที่ยวกอมุกกันหนังมาจากกระบี่
กับผมแต่นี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 ่ไป
ใช่ไหม ของบ้านเราเดี๋ยวมาหนังจากกระบี่
นี่มาแล้วต้องมีกระจุนมีออกมาได้ไฟมาทำไม่ได้จอยเพียน
บายอยู่ ครับ
ซึ่งบอกว่าลังเห็นมันนี่จบเลยเรา ไม่ใช่ว่าหลัดไรนะนี่เอกชนกับเป็นผู้ไร
เอกชนที่มีไล่ๆลำใช่ไหม
กับผมนั่นทำไม่ได้ไหม ซึ่งเราจบชีวิตเลย เรื่องจริงผมไม่ มาบอกผมมั่งเนี่ยนะ
ก็ถ้าใครใส่ปัญญาว่ากันรถเลย
ตกตอง นี่นะเอามาใจไม่ใช่หลัดใจแล้ว คนที่ทำป้านนี่มันถึงทำถึงตามเขาคนเดียว ไม่ได้ตามประชาชนมันเราเดี๋ยวมันมีเรือลำเดียว
ครับ ถ้าใส่ปัญญาก็คือรถเลยมันวิ่งตามไม่ได้ได้
ตกตองนั่นนั่นตัวนี้มา
ว่าถ้าของเต็งคนไม่ก็ไปวิ่งก็
ถึงแกไม่ไปได้ต้องรอต้องรอไม่จะได้ขึ้นไปนี่ ผมผมแรงไปไล่กลางวันนั้นลองผู้ว่ามากับผมพูดไปแล้ว
เจ๊งเหมือนกันเราเลยเดี๋ยวก็ไม่ไม่มี
ไม่มีอะไรเกิดมา แรงไปไล่กลางเลย มันกี่เป็นอย่างนี้
ภายในกี่ปีแล้วครับ
ป่านนี้เพิ่งทำไม่ได้ปีดีเนี่ยตอนบ้านนี้เต้
แล้วในเออ เราเจ้าเจ้าข้องนั่นคือใครอ่ะเจ้าข้องเจ้าของบริษัทคือใคร
เจ้าของงานกิงดาวเวลอะไร
ใครนะครับ
กิงดาวเวล
กิงทราเวลเรา
อ่ามา
เขาคือใครอ่ะเขาเขาเป็นคนพื้นที่ไหม
เขาก็อยู่ที่นี่มาเปิดที่นี่มาเปิดออฟฟิศกัน
เป็นคนพื้นที่ไหมหรือว่ามาจากข้างนอก
ไม่ใช่คนพื้นที่เคยมาอยู่ที่คนกูแต่ว่าที่นี่มันเป็นกล้องอ่า ก็อย่างว่ากล้องที่ว่ารัฐจัดสร้างให้แต่เที่รัฐจัดสร้างให้เหล็กซื้อน้ำมิอ่ะ
ครับ
ถึงมาอยู่ถึงมาเป็น มาก็กล้องไอ้น้องงูเลยมาทำกันแต่จริงไม่อยากได้มาทำได้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้อง
เขาอาจจะมีการการวัวกันไหมหรือว่ากันถือไหม
ถ้ามันเป็นได้นะไล่ประเด็นนั้น
พออยู่ดีๆติดนี่ขึ้นมามันก็ใช่ไหม
ครับผม มันไม่รุ่งวันที่สบายนี่ครับ ผมบอกให้ตามนะ ตัวตั้มตั้มที่ออฟฟิศของดูมันอย่างที่ตัวดังนะบ้านตลอดนี่ออกไป จนว่าจริงไหม
จริงเหรอ
อ่าอันเรื่องหลังจริงอะไรเราอย่าเรื่องหลังหลังออฟไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเรามีผลประโยชน์กันไม่ไม่หรือจะมาได้ผลประโยชน์กันติดได้เลยครับไม่ใช่ว่า ไอ้โม่อย่างเรื่องเดียวนี่จบชีวิต ก็เลยต้องอ้าต้องเติมไปดักกันเน้นไหม ต้องเอามาถึงกัน ต้องยาก็รู้บ่รู้ปั๊บบางคนจะไม่ไปเลยอันนั้นมันต้องกว่านั้นแต่เป็นที่ก่อนก็โม่ลำไปเลยอันนั้นติดเรือติดเรือจริงดาววิวมัน
อ๋อนั่นคือโดนโดนโดนนั้นเรียบร้อยแล้ว
ครับเสื้อบลูมาหมดแล้วในในโลกโจเที่ยวอ่ะ
เอาออฟฟิศเขาอยู่ตรงไหนครับ
อ่านออฟฟิศเดียวนะ ตอนนั้นอันสีที่แดง
เขาดักดักด้านหน้าเลยไหมดักด้านหน้าเลยไหม
ครับมัน
ไอ้ปลายไฟนี่มีกี่อันนะ
อันนี้ตอนนี้มีประมาณ